เท่าไหร่นะ
ยี่สิบเอ็ดอันนี้ยี่สิบมีใครให้น้อยกว่านี้ไหมฮะ
ไม่ใช่อายุน้องเขาคุณ
ก็เห็นเถียงกันใหญ่เลย
ไม่ตกลงตกลงกันมาก่อนดีไหมคะเท่าไหร่ดี
ตกลงเท่าไหร่ ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดฮะใช่
ยี่สิบโอ้ยอายุน้อยกว่าพี่สองปี
สองปีครับ
ใช่ใช่
เขาบอกว่าให้คุณอ่ะสลับ
สลับใช่ไหม
สองปี
ใครพูด เดี๋ยวเฟี้ยงด้วยเบอร์โทรเลย เอางี้ไอ้ที่เราถามเนี่ย
ครับผม
เพราะว่าเราจะหาไปว่าผู้โชคดีแบบ exclusive
อ๋อ
exclusive แปลว่า
ฮะ
ใกล้ชิดนะคะใกล้ชิด
แบบว่าพูดแบบบ้านนอกบ้านนอกบ้านๆเลยนะ
ว่า
โคตรพิเศษ
อ๋อ
อ่าที่จะได้ขึ้นมาถ่ายรูปกับผมอย่าดีกว่า
อ่ะจะมีเหรอคะคุณ
นี่
กับคุณเนี่ยนะคะ
อย่างผมต้องรุ่นประมาณนี้ขึ้นไป
คุณพี่คะอยากได้ถ่ายคู่กับเขาไหมคะ
พอดีเขาไม่เห็น
มีหลบเลยนะ
อ่ะเดี๋ยวเราจะมีการถามคำถาม
จ้ะ
ณบัดนาวเลย
ครับผมได้
นะฮะเอาคำถามใครก่อนดีครับ
เอาให้น้องเฟรมก่อนแล้วกัน
ให้สุภาพสตรี
ครับผม
สาวสวยของเราถามก่อนดีไหมคะ
เดี๋ยวขอ
คำถาม
ขอดึงโพยก่อน
คุณนี่
ยัดไว้เยอะ
<laughs> มีอยู่ว่า
หรือจะให้เฟรมถามเองดี
พี่ถามเลยค่ะเดี๋ยวตอบให้
อ้าว
อ่า
ได้จัดไป คำถามเกี่ยวกับน้องเฟรมเดอะสตาร์เอเอ
เอ
เพลงประกอบละคร
พรพรพร
เฮ้ย
เป็นไงล่ะเป็นยังไงล่ะ
ของน้องเฟรม
น้องเฟรม
เฟรมเฟรม น้องเฟรมเฟรมเฟรมอาจจะเอาไม้เอาหาออกจากปากสิต้องช่วยกันของน้องเฟรม
เฟรมเฟรม
ชื่อเพลงว่าอะไร
ว่า ว่า
เขาไม่รู้เลยเหรอ ใครที่จะมีสิทธิ์ตอบฟังกติแมว
กติกา
กติกาพี่ โอ้ขอบคุณมากครับ
ข้างล่างบอกว่าเล่นเองเจ็บเอง อันนี้เพลงอัลบั้มใหม่หรือเปล่าคะ
เล่นเต็มมาก
แคน
ครับพี่
ให้อภัยนายหล่อ
เอ้ย
แต่เจ็บนะเนี่ย
เฮ้ยดิฉันเหนื่อยจริงเลย
เพลงประกอบละครของน้องเฟรมชื่อเพลงว่าอะไรใครตอบได้ ยืนขึ้นถ้าคนที่ยืนก็นั่งลง เร็วมาก
อ่ะมาเลย
นี่ยังไม่ได้เรียกนะมาเองเลย
มาแล้วอ่ะ